Raptor Code Orange ตัวรถหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสีพิเศษเนี่ยเพิ่มขึ้น หมื่น นะคะ ราคาปีหน้าปรับเพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่น ค่ะ ตัว body ของเขานะคะมีความกว้างความใหญ่กว่าตัวรุ่น Ranger ปกติทั่วไปค่ะ กันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะแยกเป็น สอง ชิ้น มีช่องนะเพื่อการยืดยุบตัวนะคะ เวลาที่เราเอารถไปจ้ำไปลุยนั่นเอง กระจังด้านหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่ ตัวนี้เราก็เอาไปแต่งกันในรุ่น Ranger กันเยอะมากๆอยู่แล้ว ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ย Ranger เขาจะไม่ได้เป็น สอง ชิ้นแยกกันเหมือนตัว Raptor นะเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ แล้วมีขา H bar อยู่ตรงกลาง ไฟหน้าอัจฉริยะจอยชอบมากเวลาขับรถตอนกลางคืนแล้วเราต้องการที่จะเปิดไฟสูง แต่ถ้าเราเปิดไฟธรรมดามันก็จะไปแยงตาคันอื่น แต่ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะดับบางดวงนะคะ ที่ไปส่องตาตรงข้ามหรือว่าคันข้างหน้าของเรา ความปลอดภัยด้านหน้านะ มีตัวเรดาร์กล้องจับถนนค่ะ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันมีมาให้ครบทั้งหมดเลยค่ะ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าจัดเต็มมาเลย หูลากจูงทั้งสองข้างก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม แต่เขามีแผ่นปิดไว้ค่ะ ฝากระโปรงมี power dome ที่จะช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ แล้วก็มีครีบด้านข้าง ยาง บี เอฟ เค โอ ทู Max ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วมีดิสเบรกมาทั้งหมด สี่ ล้อเลย กล้องรอบคันมี blind spot เตือนกันชนขณะเลี้ยว บันไดข้างแบบกันลื่น มีรูเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วย สติกเกอร์ที่เพิ่มเข้าไป หมื่น เนี่ยก็ไม่ใช่สติกเกอร์ปกติทั่วไปที่ซ้อนทับกันหลาย ๆ layer นะ เขาเป็น layer เดียวค่ะ แต่จะมีความนูนเหมือนตัวคาร์บอนเพิ่มขึ้นมาด้วย โช้ค Fox Eternal Light Valve ตัวนี้เป็นโช้คแบบปรับไฟฟ้านะ เราอยากได้ความนุ่มความหนืดขนาดไหนเนี่ย เลือกเองได้จากพวงมาลัยได้เลยค่ะ ปีกนกอลูมิเนียมขนาดใหญ่ทั้งบนและล่างมีน้ำหนักเบา แล้วไฟท้ายมีเรดาร์เตือนกันชนด้านข้างและด้านหลังซ่อนอยู่เซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุด รวมไปถึงกล้องถอยหลังที่ซ่อนอยู่ในโลโก้ด้วย ระบบฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ Raptor เนี่ยจริงๆไม่ต้องแต่งอะไรก็หล่อแล้วนะ แต่คันนี้ค่ะ เราแต่งมาอย่างหนึงก็คือทำปลายท่อเป็นสีดำใช้สีพ่นชนิดพิเศษที่กันความร้อนค่ะ หรือถ้าต้องการอีกแบบหนึ่งที่เป็นปลายคาร์บอนไปเลยก็ได้นะคะ เกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed ซึ่งเวลาที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยนุ่มแล้วก็ smooth มากๆเลย เบรกมือไฟฟ้า ระบบขับขี่มีมาให้มากที่สุดถึง เจ็ด โหมดเลยค่ะ เพิ่มเป็นตัวโหมดบาฮาเข้ามาเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นด้วย บอกเลยนะคะว่าไม่มีโหมดประหยัดค่ะ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น โหมดลากพ่วง โหมดโคลนล่อง โหมดบาฮาใช้ในการขับสี่ตะลุยออฟโรดความเร็วสูงได้เลย พวงมาลัยไฟฟ้ามีปุ่ม multifunction ปรับ feeling ท่อได้ โช้คได้ พวงมาลัยได้ค่ะ มีระบบขับตามโดยรักษาระยะห่าง เบรกออโต้ บังคับรถให้อยู่ในช่องเลน ตั้ง limit ได้ทุกอย่างเลย หน้าปัดขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ว และหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเรียกฟังก์ชันกล้องรอบคันได้ โหมดออฟโรดได้เราจะเห็นกล้องข้างหน้าเลยค่ะ พร้อมกับเส้นประของรอยล้อ มีทั้ง diff lock หน้าและ diff lock หลังเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ระบบ trail control ที่เอารถลงจากทางชัน โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลย แอร์ปรับอิสระซ้ายขวาแล้วก็เพิ่มเป็นฮีตเตอร์ได้ด้วย
สวยงาม
ตัดขอบสีส้มให้ feel รถแข่งนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยกว้างใหญ่แล้วก็นั่งสบาย ออกแบบมาให้โอบกระชับตัว วัสดุทำจาก Alcantara บวกกับหนังค่ะ ปรับแปดทิศทางได้ทั้งคู่หน้า ปีกเบาะตัวนี้ก็โอบกระชับนะ เวลาที่เรา ขับรถเร็วหรือว่าเข้าโค้งนั่นเอง แอร์แถวที่ สอง ปรับระดับได้เอง มีชาร์จแบบไฟบ้านค่ะ เป็น fast charge เลย สี่ร้อย วัตต์ ตอนนี้เราติดเป็นตัวโช้คฝากระโปรงไปนะ และนี่ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ค่ะ เสียงก็จะเงียบกว่าตัวดีเซลปกตินะ เขามาพร้อมกับตัว twin turbo เลยค่ะ ก็คือเทอร์โบเนี่ยถึง สอง ลูก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แต่ถึงเครื่องจะเงียบเนี่ยแต่ท่อไม่เงียบนะคะ การเข้าเช็คระยะเนี่ยทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล และการดูแลหลังการขายถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเลยค่ะ ดูแลกันไปยาวๆเลย เดี๋ยวพาชม Wildtrak แต่งชุดหน้า Raptor กดติดตามกันไว้เลยค่ะ